สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยทำ all time high ที่ระดับใหม่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญในเช้านี้ ท่ามกลางสภาวะตึงเครียดในสงครามตะวันออกกลาง โดยล่าสุดจากการสังหารนายยายาซินวา ผู้นำฮามาสนั้น กลุ่มติดอาวุธอิสบัลลอฮ์ในเลบานอนได้กล่าวว่าพวกเขากำลังก้าวขั้นสู่ขั้นตอนใหม่ที่รุนแรงในการต่อสู้กับทหารอิสราเอล ขณะที่กองทุนทองคำ เอส วี อาร์ เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้า สี่จุดศูนย์สี่ ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดหกสาม ตัน ขณะที่ภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐที่ผ่านมายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ได้แก่ Core Retail Sales Month on Month Retail Sales Month on Month และ Philippine Manufacturing Index ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ แม้ว่า Building Permits ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ความตึงเครียดของสงครามในตะวันออกกลาง โดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าสอง จุด และทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดแปดเจ็ด จุด ขณะที่เช้านี้อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสี่สาม จุด ขณะที่ค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าต่อเนื่องเช่นเดียวกัน โดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดที่ระดับ สามสิบสามจุดสองสี่ บาทต่อดอลลาร์ และลงไปทำจุดต่ำสุดที่ สามสิบสามจุดศูนย์แปด ต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์ และในส่วนของราคาทองคำไทย เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดที่ระดับ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ขณะที่เช้านี้เปิดที่ระดับ สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นประมาณ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ราคาทองตลาดโลกแม้ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดที่ระดับ สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญ จะเห็นได้ราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบห้า เหรียญ หรือประมาณ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีจะเห็นได้ว่าราคาทองคำตลาดโลกและราคาไทย ปรับตัวใกล้เคียงกันจากค่าเงินบาทที่ยังคงทรงตัว วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำตลาดโลก และราคาทองคำไทยยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยทำ all time high ใหม่ทั้งคู่ และยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้น โดยในระยะสั้นราคาทองคำดูจะเข้าสู่ภาวะ overbought หรือภาวะซื้อมากเกินไป ดังนั้นควรระมัดระวังการเทขายการเทขายทำกำไร โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำตลาดโลกจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันสิบ เหรียญ และมีแนวรับระยะกลางที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ และมีแนวต้าน ระดับสำคัญที่ สองพันเจ็ด ร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ